ขอประกาศผลวันนี้เลยปะ น่าจะพรุ่งนี้ โอเค สู้ๆ ไปละ แม่ไปละ บ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
สวัสดีค่ะ นี่เช้าวันที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปดูน้องเฟิร์นที่มหาลัย ตอนที่น้องเฟิร์นแข่งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปต่อ อ่า ไปเที่ยวต่อที่มัสยิดสีชมพูนะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ไปค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึง University ของที่นี่แล้วนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยของกัวลาลัมเปอร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ไม่ได้ปิดเล่ม
ไม่ได้หยิบมา อยู่ห้องอาจารย์พลอย
ไปงั้นถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมาถ่ายแยกๆตามตาม เดี๋ยวค่อยมาถ่ายโปสเตอร์ไป
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกับโปสเตอร์ ส่วนน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นไปไหน
นี่นี่นี่
อ้าว น้องเฟิร์นไปไหน อ้าว น้องเฟิร์นอยู่นี่ เป็นไงมั่งลูกเมื่อคืนนอน
ร้อนนิดนึงแต่ว่านอนได้
นอนได้ อาหารเช้ากินข้าวยัง
กินแล้วแต่ว่าแบบ
กินแล้ว
มันจืดอะมันจืด
บรรยากาศ บริเวณรอบๆนะคะ ก่อนที่น้องเฟิร์นจะแข่ง อันนี้เป็น บอร์ด present ที่ของเราใช่ไหม
อันนี้ต้องก่อนอย่าพื้นที่ก่อน ครูเยอะ
พูดสองครั้งเหรอ พูดให้กรรมการฟังกับพูดให้เพื่อนๆฟัง ทำไมมีแค่เราอ่ะแล้วน้องอีกทีมอ่ะ น้องหายไปไหนทีมหนึ่ง
แต่ว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้าเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขามีห้องให้แยกๆอยู่
เดี๋ยวเราไม่ได้ดูแข่งนะ เอาเอาเอาให้กำลังใจหน่อยเอาวันชูทีนโมโตเตเพียงเก้
วันทูที่ตะวันน้ำ
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวแม่ต้องไปดูงานต่อข้างนอกนะคะ
คุณแม่ถ่ายไหมคะถ่ายถ่าย
ขอประกาศผลวันนี้เลยปะ
ประกาศ
น่าจะพรุ่งนี้ โอเค สู้ๆ ไปละ แม่ไปละ บ๊ายบาย ค่ะ แล้วเราก็ จะไปพิพิธภัณฑ์ต่อกันนะคะ เราไม่ได้อยู่ดูน้องเฟิร์นแข่งนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้คนข้างในเข้าเลย นี่ก็แค่มาให้กำลังใจแล้วก็มาถ่ายรูปกัน แล้วก็พวกคุณครูก็ถ่ายรูปกัน ตอนนี้รถบัสมารอแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว ในกัวลาลัมเปอร์ต่อแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร ลูกเราเก่งอยู่แล้ว เราต้องไปกับคณะอาจารย์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงมัสยิดสีชมพูแล้วนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เข้าข้างในมาก เพราะว่าเป็นมัสยิดของเขานะคะ ที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึง ชื่อมัสยิด อ่า ถ้าจำไม่ผิด ปูตราปายาค่ะ ใช่เปล่าไม่รู้ เรียกผิดมาไม่รู้ แต่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เพราะเป็นเวลาละหมาดของ พวกมุสลิมเขา ก็ชมได้แต่ภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเที่ยวที่อื่นต่อกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับขึ้นรถแล้วนะคะ พอดีเรามากับพวกอาจารย์ของโรงเรียนกาญจนาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เราก็ต้องทำเวลานิดนึงค่ะ ไปเที่ยวที่ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตอะไรต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราช้อปปิ้งหรือว่าจะสวยแค่ไหน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ที่นี่เวลาเร็วกว่าที่บ้านเราหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราแวะทานข้าวที่นี่กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราถึงจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตนะคะ มื้อนี้เราฝากท้องกันที่ร้านจอนเลสลองนะคะ ค่ะเราก็ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นเหมือนห้างแบบบ้านเรานะคะว่ามีของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยค่ะ เป็นห้างใหญ่ที่มีแต่ของแบรนด์เนมนะคะ อาหารที่ร้านที่เราไปกินเมื่อกี้ก็รสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ ไปต่อที่ไหนนะ อืม พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตนะคะ มีเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
Twenty minutes to buy. Ah, because you have like a lot of people. Ah, and then you can take picture after this.
อันนี้เขามีสอนทำช็อกโก่แลตใช่ไหมคะ
ใช ช็อกโกแลตใช่ค่ะ
น่าจะเป็นกรุ๊ปของเขา
ใช่ เออน่ารักจังมีแต่เด็กๆเด็กเยอะ
เป็นประวัติช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นที่ช็อปของฝาก คนเยอะมากเลย แล้วเราก็ได้ของฝากกลับไปบ้านคนละนิดคนละหน่อยนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่เราพักนะคะ เดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มเดี๋ยวเราจะออกไปตะเวนราตรี ในกัวลาลัมเปอร์ กลับที่พักพักผ่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวสองทุ่มออกใหม่ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์อีก อีกท่านหนึ่งที่นอนด้วยกัน เขา ไม่รู้ว่าเขาไปแยกไปดูลูกศิษย์เขาหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนต่อเราไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า หนูขอขึ้นห้องมาก่อนนะคะ เพราะว่า อาจารย์ของกาญจนาสุพรรณน่ะ บอกว่าจะพาไปตะเวนราตรีอีกคืนนี้ตอนสองทุ่มนะคะ ถ้าเกิดฝนไม่ตก แล้วก็เมื่อกี้นี้ก่อนขึ้นห้องมาเราเดินเซเว่นไปได้ขวดนี้มากิน ก็มันก็เป็นเหมือนนมไมโล ธรรมดาบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็โอเคอะค่ะ กินได้ อร่อย ใครมา ใครมามาเลก็แนะนำนะคะ อยู่ท้อง แล้ว พรุ่งนี้ก็ อาจจะ ได้เข้าไปดูเด็กๆอีกรอบนึง แล้วก็มีกิจกรรมอะไร กับที่โรงเรียนเขาอีกแหละ ก็ตามแผนเขาครู ครูเขาแผนไว้ให้ ก็ต้องไปตามนั้นเลยค่ะ ไม่ได้อยู่กับน้องเฟิร์นเลย มาทริปนี้เที่ยวฉ่ำเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ตามต่อ ep หน้านะคะ เดี๋ยวคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวออกไปเที่ยวแน่นอนค่ะ